หรือว่าแรงบันดาลใจในการสร้างผลงานศิลปะเป็นยังไง เชิญได้นะครับที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารอุทยานนะครับ จะมีน้องๆคอยต้อนรับนะครับธัญบุรีขึ้นกล่าวเปิดงาน RMUTT Christmas Festival 2020 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ในการ สำนัก เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับหรือสวสของเรานะครับที่จัดงานดีๆนี้ นะครับเป็นการฝึกไว้ก่อนนะครับสำหรับในวันนี้ในงาน RMUTT Christmas Festival 2000ทำไม่ถูกต้องก็ไม่ได้สตังค์นะครับเพราะฉะนั้น <laughs> ท่านผอ.นิติดูแลเป็นอย่างดีแล้วก็ ขอบคุณที่การต่างๆนะครับส่วนภาพข้างในนะครับความจริงท่านมาโชว์ข้างนอกด้วยก็จะดีเหมือนกันนะครับแต่ข้างนอกเป็นต่างๆมาแสดงภาพเป็นอาจจะไม่ทันนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับทุกท่านที่ติดตามงานที่มีคุณค่านี้นะครับเป็นงานที่
อ๋อ ยังมีอีกนะฮะ ด้านล่างพร้อมไหมครับ พร้อมที่จะร่วมสนุกต่อจากนี้ไปด้วยกันไหมฮะ พร้อมนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งสัญญาณให้นะครับ 4 3 2 เปิดพิธีเลยครับ นะฮะ ซึ่งนะครับงาน RMUTT Christmas Festival 2020 สารสนเทศของเราได้จัดให้กับน้องๆนักศึกษานะครับ แสดงโดยนะครับน้องๆจากชุมนุม Cover Dance นะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะครับ ควบคุมการแสดง ขอเสียงปรบมือ
ได้ครับ น้ำอะไรครับ มีบลูฮาวาย มีแอปเปิ้ล มีพีช มีสตรอเบอรี่ครับ